ก็สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวแนะนำนะครับรองเท้าบูทนะครับสไตล์ทหารอเมริกานะครับ ก็อันนี้เนี่ยลองซื้อมานะครับจาก Shopee นะครับก็คือใส่แล้วมันโอเคนะครับเพราะว่าจะเห็นได้เลยว่าถ้าเป็นรองเท้าบูทของทหารอเมริกานะครับพื้นจะหนาหน่อยนะฮะแล้วก็ขอบรองเท้าเนี่ยอะไรมันก็จะหนากว่านะครับสีเนี่ยก็คือเป็นสีทะเลทรายนะครับเพราะว่า อเมริกาเนี่ยบางทีไปทำสงครามที่อิรักอัฟกานิสถานเนี่ยก็ต้องใช้รองเท้าเนี่ยมันเป็นรองเท้าสีน้ำตาลทรายแบบนี้นะครับ ก็ข้อดีของมันเท่าที่ใส่แล้วเนี่ยก็คือนิ่มครับนิ่มมากๆเลยนะฮะอันนี้เป็นจะให้ดูขอบนะฮะขอบของมันเนี่ยจะหนานะครับขอบจะหนามากนะฮะใส่แล้วนิ่ม ระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือเท่าที่ผมลองใส่มาเนี่ยเขาบอกว่ามีคุณสมบัติก็คือมันจะกันน้ำนะครับกันน้ำกันฝุ่นนะฮะบริเวณปลายหัวก็จะแข็งแรงนะครับเวลาเราไปเตะอะไรเงี้ยมันก็จะป้องกันการเจ็บได้ที่สำคัญเนี่ยเวลาเราใส่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์แม่บ้านมอเตอร์ไซค์ที่มีเกียร์เนี่ย ใส่ขับแล้วรู้สึกว่ามันแบบสบายใจอะ <laughs> สบายสนุกนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยผมจะใส่ นิยมใส่นะฮะนิยมใส่รองเท้าพวกผ้าใบนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยบอกตรงว่าผมจะใส่รองเท้าผ้าใบเดินป่าขับมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ว่า ใส่แล้วมันก็ไม่ค่อยหนุกนะครับเวลาบางทีเกียร์มันแข็งอะไรเงี้ยทำให้เราเสียอรรถรสในการขับขี่รถนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าจะขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยให้ลองหาซื้อรองเท้าบูททหารอเมริกามานะครับมันใส่ขับแล้วมันสนุกขึ้นจริงๆนะครับเวลาไปเดินป่าเดินเขาเนี่ยก็สบายนะฮะสบายมากข้อเสียก็อาจจะมีหน่อยตรงที่ว่าอาจจะถอดใส่ถอดอะไรยากหน่อยแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ ทีนี้เนี่ยมาเปรียบเทียบกับรองเท้าบูทของทหารไทยกันบ้างนะครับอันนี้เนี่ยเป็นรองเท้า combat นะฮะรองเท้า combat ของทหารไทยนะฮะเป็นแบบ jungle นะฮะ เป็นแบบ jungle คือเป็นแบบผ้าเลยนะฮะข้อดีของรองเท้าบูท jungle ของทหารไทยเราเนี่ย คือมันจะมีลักษณะที่มันบางกว่านะครับคือตรงนี้เนี่ยจะบางกว่าตรงนี้ ถ้าพูดถึงในหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนเนี่ยมันก็ระบายอากาศได้ดีกว่าพอสมควรเลยแหละ นะครับระบายอากาศได้ดีกว่าพอสมควรนะครับ นี่ระบายอากาศได้ดีกว่าแล้วก็การใส่ก็จะเรียบง่ายกว่านะครับแต่ว่าถ้าพูดถึง อารมณ์ในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมแนะนำนะครับว่าถ้าใครขับขี่รถจักรยานยนต์พวกรถแม่บ้านนะครับรถมีคลัตช์อะไรเงี้ยลองใส่พวกรองเท้าคอมแบทพวกนี้ดูนะครับมันใส่แล้วมันขับได้สนุกขึ้นจริงๆของทหารไทยเนี่ยพื้นจะเป็นแบบนี้นะฮะจะเป็นแบบสันๆก็ทนอยู่นะครับ ทนอยู่พอสมควรก็เป็นแบบสีดำนะฮะเท่าที่ใส่มามันก็ดีนะระบายอากาศดีนะครับเหมาะสำหรับหน้าร้อน เหมาะสำหรับหน้าร้อนนะครับโอเคเลยแต่ถ้าเทียบกับรองเท้าทหารอเมริกาแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าของรองเท้าของทบไทยเราจะมีลักษณะที่บางนะฮะบางกว่า โอเคนะครับก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับวันนี้ก็มาแนะนำรองเท้าอเมริกากับรองเท้าทหารไทยนะฮะว่าควรซื้อแบบไหนมันแล้วแต่คนชอบนะครับปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังใส่ทั้งสองคู่นะครับแล้วแต่โอกาส บางทีใส่ไปทำงานก็ใส่ตัวนี้นะฮะใส่ทำงานก็ใส่ตัวนี้บ้างนะครับใส่ขับรถอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับสวัสดีครับ